สวัสดีค่ะชาววันอังคารมาดูเลขนำโชคกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ค่ะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไปนะคะถ้าสนใจดูดวงการส่วนตัวทักเฟซทักไลน์อาจารย์เข้ามาได้ค่ะเอามีโชคมีลาภไหมนะคะขึ้นไพ่พระสังฆราชค่ะไพ่พระสังฆราชโชคลาภมาจากการทำบุญทำทานนะคะก็หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองค่ะเลขนำโชคสำหรับชาววันอังคารนะคะราชาดาบค่ะเลขศูนย์ค่ะ เก้าไม้เท้าเลขเก้า The Star เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะเลขนำโชคสำหรับชาววันอังคารนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะมีเลขศูนย์ เลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดค่ะเป็นเลขดีๆสำหรับท่านนะคะท่านสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวเลขได้นะคะก็แล้วแต่ว่าท่านจะจับไปยังไงนะคะเป็นโชคเป็นลาภของตัวท่านเองค่ะพบใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ